ใช่บางทีนั่งนั่งเราเหมือนกับตัวมันลอยอย่างเงี้ยความรู้สึกว่าสมาธิมันไม่แน่น
อ๋อ อ๋อนั่งแล้วตัวเบาถ้านั่งแล้วตัวเบาเราก็ได้บารมีนะตรงเนี้ยถือว่านั่งแล้วเรียกว่าได้พลัง แต่เมื่อนั่งไปได้พลังเราก็ดูลมหายใจไงดูลมหายใจเข้าออก ดูลมหายใจเข้าออก
เราจะสวดบทไหนที่ดีที่สุดนะคะแต่แม่
ถ้าลูกรักพระมารดา ลูกก็ท่องบูชาพระมารดาโอมกาลิมา โอมกาลิมาถ้าจะสรรเสริญพระพุทธเจ้าก็ สัมมาละหังหรือพุทโธ แต่ถ้าเกิดเราจะขอบารมีองค์เทพเทวาช่วยลูกต้องสรรเสริญบูชาองค์เทพ นะ ลองขณะนั่งหลับตาก่อนอาจารย์แม่จะให้ทำดูนะ ว่าเราได้พลังตรงนี้ไหม หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ1 2 3 4 5 6ลึกหายใจออกยาวๆนับใหม่นะ1เบานะ อาจารย์แม่ลองให้ดูลมหายใจท่องพุทโธนะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆผ่อนคลาย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ พุท โธ พุทโธท่องเอง อันไหนเบากว่ากัน
โทรเบากว่าอาจารย์แม่
เอาตามตรงจริตนะพุทโธเบากว่าเท่ากับลูกก็ได้พุทโธ นะ เบากว่านะ เบากว่าก็ใช้บทนี้นะแล้วก็ทำให้ดีที่สุดและในขณะที่เราจะทำสมาธิให้อาราธนาศีลห้า
จ้ะ
แล้วก็นั่งสมาธิ นะลูกนะ เสร็จแล้ว ถ้าเราสวดมนต์ก่อนสวดมนต์เสร็จอาราธนาศีลห้าสวดมนต์แล้วก็ ขอ สรรเสริญบูชาองค์พระพิฆเนศพระแม่อุมาพระแม่กาลี ที่เทวาลัยที่นี่ที่ผ่านอาจารย์แม่แล้วก็องค์เทพเทวาที่ปกปักรักษาเราทุกพระองค์ถ้าเราไม่ได้ทราบชื่อก็บอกว่าขอบูชาองค์เทพเทวาทุกพระองค์ทุกพยานที่คุ้มครองลูกนะแต่เดี๋ยวอาจารย์แม่จะบอกว่าให้ว่าองค์ที่คุ้มครองเราคือพระองค์ใดนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้ว ตั้งใจและปฏิบัติเมื่อปฏิบัติครบ1 เดือนนัดคิวคุยกับอาจารย์แม่อีกครั้งหนึ่งนะ ได้ไหม
อาจารย์แม่ถ้าไปหาอาจารย์แม่นี่ก็ต้องจองคิวใช่ไหมคะ
ต้องจองคิว
ทางเดิน
ให้หาเสาร์อาทิตย์นี้เปิดไหมคะเสาร์อาทิตย์
ตัดจองคิวนะ
ได้ได้ต้องจองคิวล่วงหน้าลูก น่าจะเป็นคิวเดือนพฤศจิกานะพฤศจิกาต้องจองล่วงหน้านะตอนนี้คิวก็คือ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ถึงเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วนะ นะ ต้องจองล่วงหน้านะเพราะว่าบางอาทิตย์อาจารย์แม่ไม่ว่างแล้วอะนะ อยากมาใช่ไหมอยากพาลูกสาวมาใช่ปะ
ค่ะ
นะวันนี้เป็นยังไงบ้างได้คุยกับอาจารย์แม่ เดี๋ยวอาจารย์แม่บอกองค์ก่อนอ่ะหลับตา
ดีค่ะ
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวบริชิมาริกาบาตอริกา อ่ะลืมตา ลืมตาวังกันมาไดซะ ก็คือมีพระแม่อุมาคุ้มครองพระแม่ลักษมีคุ้มครอง ศรีสุโธปู่ศรีสุโธคุ้มครองก็ให้สวดบูชาตามที่อาจารย์แม่บอกเข้าใจแล้วยัง ไงไหนบอกหน่อยเป็นยังไง
ไม่รู้ อยากเจอ อยากคุย อยากคุยอยากไปหา อยากไป คิดถึง
เหรอ องค์แฝงแล้วใช่ไหมองค์แฝงแล้ว
คิดถึง
ให้ปูพาร่างมาหาพระแม่ด้วยนะ แล้วก็
ได้
บารมีพระแม่มาเสริมด้วยนะ คิดถึง
ได้ คิดถึง
นะ
คิดถึง
อ่า
เลย
สัมผัสรับรู้แล้ว
ถึงมากเลย
นะแล้วเดี๋ยวเจอกัน ลูกรับลูกสาธุนะสาธุก่อน สาธุก่อนนะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ ได้คุยกันเป็นไงไหนบอกหน่อยเร็ว
ดีใจดีใจ ดีใจ
เอาเป็นตัวเราไม่เอาแฝง เดี๋ยวให้องค์มาเปิดที่เทวาลัยลูก เป็นตัวเราเป็นยังไง
มีความรู้สึกว่าโล่งจากอาจารย์แม่มีความรู้สึกว่าดีขึ้น อาจารย์แม่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งหนูจะพูดว่าอาจารย์แม่ยังไง
อ่ะ
ที่หนูแบบรอใบบุญจากเพื่อนเนี่ย
อ่า
มันมีไหม รอลาภก้อนใหญ่เนี่ยมันมีจริงไหม
มีจริง มีจริง
แต่มันต้องรอใช่ไหมฮะ
ใช่
มันแบบ
ที่อาจารย์แม่พูดว่าอะไรลูกต้องทำอะไรนั่นแหละไปทำตรงนั้นก่อน
ตาม
ทำตรงนั้นก่อนใช่
ใช่ไหมหนูมีความรู้สึกว่า มันแบบเหมือนกับเรายังมีวิบากกรรมอยู่อะ
ใช
เรายังไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้ใช่ไหม่
่ ใช ใช่ บุญเรายังไม่ถึงเรายังรับไม่ได้
ใช่ไหม
อืม
หนูถึงเนี่ยหนูอยากรู้สึกว่าถ้ามีจริงนะหนูจะพยายามถ้าได้ก้อนนี้มาก็ดีมากอาจารย์หลายๆคนอยากไป
นะเพราะฉะนั้นแล้วทำตามที่อาจารย์แม่บอก
หลายๆอย่าง
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์แม่ให้คิวมาพบ ปฏิบัติตามนั้นแล้วก็
จ้ะ
คิวมาพบแล้วกันเนาะดีกว่าเนาะ
ได้ได้
นะและตั้งใจ
แต่ขอแต่หนูขอเป็นเสาร์อาทิตย์ต้องเป็นวันเสาร์นะอาจารย์แม่เพราะว่าวันธรรมดาหนูจะเรียน
อ่ะ ได้
เด็กอะไร
และตั้งใจแล้วก็แบบว่าสวมชุดขาวแล้วก็กินเจด้วยนะ
ก็เนี่ยค่ะหนูจะว่าจะกินเจแล้วก็จะขายอาหารเจหนูว่าหนูจะสั่งน้ำพริก อาจารย์แม่มาขายด้วยนะเนี่ย
เหรอ
หนูว่าหนูจะสั่งน้ำพริกมาขายด้วยเนี่ย
อ๋อจะสั่งมาเหรอ
หนูดูแล้ว จะสั่ง ขายด้วยเนี่ย
อ่าเหรอ
อาจารย์ลองซื้อมาทานดูอาจารย์แม่มีขายหรือยังหรือขายช่วงเจค่ะ
ใช่ใช่ลูกสั่งกับอาจารย์พ่อได้เลยนะถ้าจะสั่งต้องสั่งล่วงหน้านะเพราะว่า ต้อง pre-order